รายงานผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานี 10 มิถุนายน 2565 มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ 1,660 ราย ผู้ป่วยยืนยัน PCR 16 ราย ผู้ป่วย ATK ที่รักษา 1,644 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 1,640 ราย ต่างจังหวัด 20 ราย 9 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณลานหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์มนชัย วิวันธนาสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ร่วมประกาศจุดยืนปลดล็อกกัญชา กัญชง จากยาเสพติดให้โทษ เพื่อสุขภาพและสร้างเศรษฐกิจ สร้างพลัง การสื่อสาร และประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชน ให้ใช้กัญชา กัญชง อย่างรู้คุณรู้โทษ ใช้ประโยชน์อย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยเจ้าหน้าที่จัดชุดจับกุมจึงแสดงตัวเข้าจับกุม กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ทิ้งกระสอบสิ่งของแล้วอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ แต่เจ้าหน้าที่สามารถคุมตัวไว้ได้1คน ทราบชื่อ ท้าวลอด อายุ 47 ปี ราษฎรบ้านนาขี้เหล็ก เมืองสองคอน แขวงสวรรณเขต สปป.ลาว ยืนยันของกลางคือยาบ้าได้ 2 ล้านเม็ด เลขาธิการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พบสื่อมวลชน เพื่อให้การประชาสัมพันธ์การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2565 121 ปี ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา หอการค้าอุบลราชธานี เล่นใหญ่ไอเดียกระฉูดหลังหลับไหลมานาน เตรียมต่อยอดโครงการถนนเลียบแม่น้ำมูล ช่วงเทศบาลคนอุบลราชธานี อภิมหาโปรเจกต์ดึงดูดนักท่องเที่ยวปลุกเศรษฐกิจย่านเมืองเก่า อวดความงามเสน่ห์ริมแม่น้ำมูลเมืองอุบล ออกสู่ชาวโลกเพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 ตลาดสดเทศบาล 3 นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมยกระดับมาตรฐานอาหารปลอดภัยจากสารปนเปื้อน พร้อมมอบป้าย Food Safety ให้กับผู้ประกอบการตลาดสด ในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีทั้ง 5 แห่งวันที่ 9 มิถุนายน 2565 นายสมคิดจันมฤกษ์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน มอบหมายให้นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักพัฒนาทุน และองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรมสนับสนุนเชิงวิชาการจัดการความรู้ ศูนย์สาธิตการตลาดต้นแบบ เพื่อสนับสนุนเชิงวิชาการจัดการความรู้ให้กับคณะกรรมการศูนย์สาธิตการตลาดต้นแบบ ในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มีฝึกอบรมสอนประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าอัตลักษณ์จังหวัดอุบลราชธานี และสาธิตการจัดทำดอกไม้ป่า 5 ชนิด ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง พระราชทานนามให้กับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 8 มิถุนายน 2565 นายสมเพชร สร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมฝึกซ้อมฟุตบอล 7 คน เพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาตามโครงการสานสัมพันธ์พี่น้อง 60 ปี พช. กิจกรรมการแข่งขันเพื่อเชื่อมความสามัคคี ณ สนามหญ้าเทียม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เปิดตลาดร่วมกับกินสบายใจเป็นวันแรก พบกับหลากหลายกิจกรรมดังนี้ เลือกซื้อผลผลิตเกษตรอินทรีย์ ข้าว ผัก ผลไม้ ไข่ไก่ที่มีคุณภาพ เครื่องดื่มหวานน้อย ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล อาหารแปรรูปปลอดภัย แลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้สัญลักษณ์โภชนาการอย่างง่าย ทางเลือกสุขภาพช่วยลดความเสี่ยงจาก NCD